สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ สวัสดีพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะคะเนาะ เดี๋ยวก็ออกไทยเดี๋ยวก็ออกลาว มื้อนี้นะคะมื้อนี้เกียรติกับมีตัวเลขนะคะมีตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมนะคะเนาะเลขของปู่เฒ่าเฮานะคะเลขของปู่เฒ่าเฮางวดก่อนนะคะงวดก่อนของปู่เฒ่าก็เสียแต้มหนึ่งนะคะเสียแต้มหนึ่งผิดแต้มเดียวนะคะท่านผู้ชมผิดแต้มเดียวนะคะ กะงวดนี้นะคะปู่ก็ว่า บ่พลาดนะคะแล้วก็ปู่ก็เจาะให้ตัวเดียวนะคะเจาะให้ตัวเดียวพร้อมนะคะเนาะแต่ว่าปู่ก็ให้สี่คู่คือเก่านะคะปู่ให้สี่คู่คือเก่าแต่ว่าปู่เจาะให้ ตัวเดียวนะคะหนึ่งคู่นะคะปู่ว่ามาแน่นอนว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะเกดก็เลยเอามาฝากท่านผู้ชมเป็นแค่แนวทางนะคะเนาะให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้เกดก็ฝากนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้เกดหาคลิปต่อๆไปนะคะเนาะ เลขของปู่เฒ่านะคะเลขของปู่เฒ่าเฮานะคะเนี่ยเกดเขียนไว้ใส่นะคะเดี๋ยวขอโทษนะคะแป๊บนึงนะคะ เลขของปู่เฒ่าเฮา เขียนไว้แล้วเนาะค่ะเนาะเขียนไว้แล้วกับเลขของ แม่ขวัญเฮานะคะ เดี๋ยวเสียมาลงซะเอามาลงพร้อมๆกันเลยนะคะเนาะเอาลงมาลงพร้อมกันเลย กับเลขของแม่ขวัญเฮาเพิ่นว่าสูตรคำนวณใหม่นะคะ อ่าค่ะ นี่ค่ะเลขของปู่เฒ่านะคะเลขของปู่เฒ่านะคะเลขของปู่เฒ่า ปู่ไห่นะคะปู่ไห่ หกศูนย์ห้านะคะหกศูนย์ห้าศูนย์เก้าหกห้า ห้าแปดสองสี่นะคะนะคะ ต่อปู่เจาะนะคะปู่ว่ามาแน่นอนนะคะงวดนี้เนาะปู่ว่าปู่มั่นใจนะคะปู่เฒ่าเพิ่นก็มั่นใจนี่แหละค่ะเพิ่นเจาะให้ห้าแปดนะคะเจาะให้ห้าแปดตัวเดียวนะคะ ซื้อได้นะคะซื้อได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะซื้อได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะนี่แหละค่ะ เจาะได้ห้าแปดนะคะ ตัวเด่นเพิ่นนะคะเนาะตัวเด่นเพิ่นมีห้าแปดเนี่ยค่ะห้าแปดนะคะ หกศูนย์ห้าศูนย์เก้าหกห้าห้าแปดสองสี่นะคะเนี่ยเลขของปู่เฒ่าเขานะคะเนาะ ไปเบิ่งว่าท่านกับแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะเลขของปู่เฒ่าเขานะคะเนาะ แล้วก็ต่อมานะคะ ต่อมาก็มีเลขของแม่ขวัญเฮานะคะ มีเลขของแม่ขวัญเฮาเกดก็เอามาฝากไปนำนะคะเนาะ เอามาฝากไปนำเลขสูตรคำนวณใหม่นะคะ เลขสูตรคำนวณใหม่ของแม่ขวัญนะคะ เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดใหม่นะคะ คำนวณใหม่นะคะ สูตรใหม่ของเพิ่นนะคะเนาะ เฮาก็ลองติดตามแม่ขวัญเบิ่งสูตรใหม่นะคะเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นเข้ามาแล้วสองงวดนะคะ แต่ว่างวดนี้นะคะ งวดนี้เพิ่นก็ ให้แค่สองคู่นะคะ ให้แค่สองคู่ ก็ลองเบิ่งลองเสี่ยงโชคกันเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชม ทุกตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางนะคะเนาะก็มีเขาบ้างรุดบ้างนะคะ มีเขาบ้างรุดบ้าง เลขของแม่ขวัญนะคะ เลขของแม่ขวัญ เกดก็ได้เขียนไว้แล้วนะคะเนาะเลยเสียมาฝากไปนำเลยนะคะเนาะ สูตรคำนวณใหม่นะคะ สูตรคำนวณใหม่ของแม่ขวัญนะคะ นี่แหละค่ะ ของแม่ขวัญนะคะ ของแม่ขวัญ เด่น เก้าสามแปดนะคะ เก้าสามแปด แล้วก็ห้าเก้าสี่นะคะ ห้าเก้าสี่ ล่างนะคะ ล่างมีสามหกนะคะ เก้าสองนะคะ นี่แหละค่ะ สูตรใหม่นะคะ สูตรคำนวณค่ะ สูตรคำนวณของแม่ขวัญนะคะเนาะ นะคะเลขสูตรคำนวณของแม่ขวัญเฮานะคะ แคปหน้าจอไว้ด้วยค่ะผู้ใดเบิ่งบ่ทันก็แคปไว้ด้วยค่ะนี่ค่ะ ชัดบ่ค่ะนี่แหละค่ะ ใครมักตัวใดนะคะ ซื้อตัวใดก็คอมเมนต์ไว้นะคะเนาะ เพื่อ เกดมักนำเกดจะได้เสี่ยงโชคนำเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เลขบ่หลายตัวนะคะ เลขบ่หลายตัว เลขสูตรคำนวณใหม่ของแม่ขวัญเฮานะคะ เลขบ่หลายตัวมีแค่สองคู่นะคะ มีแค่สองคู่แค่นั้นนะคะ นี่ค่ะ ล่างนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้เกดก็มีตัวเลขของปู่เฒ่านะคะ เลขของปู่เฒ่าแล้วก็เลขของแม่ขวัญเฮานะคะ มาฝากท่านผู้ชมนะคะ ให้ท่านผู้ชมไปพิจารณาเอานะคะ แล้วก็เอามาเป็นแค่แนวทางนะคะ เป็นมาเป็นแค่แนวทางให้ท่านผู้ชมอันนี้เอานะคะ รีบไปหาซื้อไว้นะคะเนาะตัวที่ปู่เพิ่นจอให้นะคะ ตีปู่เพิ่นจอให้มีห้าแปดนะคะห้าแปดตัวเดียวนะคะเนาะ ลองเบิ่งนะคะ งวดวันที่ สิบหก สิงหานะคะ สองห้าหกสี่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกดกับฝากกดไลค์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ ช่องแม่เกดพาโชคด้วยนะคะ ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ เกดก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ